<coughs> สวัสดีครับทุกคน 안녕하세요 Good morning เอาไม่ Good morning แล้ว ไม่ Good morning แล้วคมบังว่า <laughs> อะไรเนี่ย โอ้ย อ่ะ เหตุผลที่เรามาเปิดคลิปแบบแมนๆครับแบบนี้เนี่ย ก็เพราะว่าตอนนี้เราอยู่กันในเกมที่มีชื่อว่า Anime High School Boy Life นั่นเองอ่ะ ที่ผ่านมาเนี่ยเราลงเกมแนวโรงเรียนไปค่อนข้างหลายเกมนะช่วงนี้ช่วงที่ผ่านมา เออ และทีนี้ส่วนมากอะ่ะ เราก็จะได้รับบทเป็นสาวคนหนึ่งใช่ไหมเป็นสาวเป็นสาวน่ารักสาวปุกปิก อะไรอย่างนี้ และทีนี้เราก็เลยลองมาเปลี่ยนแนวดูบ้าง วันนี้เราลองมาแบบแมนๆเตะบอลกันครับดู <laughs> เออเผื่อจะแบบอ่ะสดน่าสนใจมากขึ้นแบบว่าเปลี่ยนแนวเปลี่ยนแบบอารมณ์เปลี่ยนมูดอะไรอย่างนี้ เออ แล้วทีนี้ก็คือ เดี๋ยวเรามาเริ่มดูกันเลยดีกว่า เริ่มเล่น เริ่มเล่นเลยดีกว่า ไม่เริ่มดู เริ่มเล่นเลยดีกว่านะ <laughs> โอเค เข้าเกมเลย เพลย์ภาพสวยมากเลยนะเกมนี้ เดี๋ยวเราลองไปดูข้างในเกมเลยดีกว่าว่าภาพสวยขนาดไหนปะณบ้านหลังหนึ่ง โอ้ นี่มันเจ็ดโมงแล้วนี่นะกริ๊ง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 ตื่นแล้ว อืมเอ้ย เออ โอ้ นี่มันเช้าแล้วนี่นะ โอ้ ฉันดูเหมือนว่าฉันจะไปโรงเรียนสายแล้วแหละ อ่า ปิ้งขนมปังกินเลยแล้วกัน ไม่ทันกินข้าวแล้วคาบขนมปังวิ่งไป โอ้ โอ้ยสะดุดตกบันได โอ้ยดาวขึ้นหัว เวียนหัวเลยครับ เออ my god โอ้ my god อันนี้คืออะไรอ่ะ เรามีแท็บโกง โกงอะไรเหรอ คลิกปุ่มนี้ ดูเหมือนว่าวันนี้จะเป็นวันที่เราต้องสอบแหละนะ แต่ว่าเราเนี่ยก็ดันไม่ได้อ่านหนังสือมาซะด้วยสิ นี่ เพราะฉะนั้นก็เลยต้องใช้บททดสอบที่เรียกว่าความรู้รอบโต๊ะ คุณครูอย่าหันมาทางนี้นะครับ ได้โปรดครับ หันไปทางอื่นทีครับ คุณครูครับ เฮ้ยไปแล้วไปแล้วไปแล้ว แอบดู เฮ้ยนายนายนายเราขอดูข้อนี้หน่อยดิ
เอ้ยได้เลยได้เลยรีบดูรีบดู
โอ้ยครูจะหันมาแล้ว โอ้ตื่นเต้นเหลือเกิน ความรู้รอบโต๊ะ <laughs> โอ้ยครูหันไปแล้ว ดู เฮ้ยนายนายขอดูหน่อยนาย เรียบร้อย นี่ เรียบร้อย ดูครบทุกข้อแล้ว <laughs> ครูครูไม่เห็นหรอกครูจับไม่ได้ครูลืมเห็น เรียบร้อยนี่ขอบคุณนะเพื่อนที่ให้เราดูความรู้รอบโต๊ะของนาย
เฮ้ยไม่เป็นไร
สบายมาก เฮ้ยฉันเสร็จแล้ว เรียบร้อยอ่าฮะเขาเรียกว่าประสบผลสำเร็จเรียบร้อย level up เลยนะ <laughs> โอ้โห โอเค เราไปที่เลเวลถัดไปกันเลยดีกว่าดูซิว่าพ่อหนุ่มคนนี้จะทำอะไรกันนะ โอ้ได้ยินเสียงกริ่ง เลิกเรียนแล้วสินะอุ๊ เจอสาวงามหนึ่งคน เอาเลยมาดิก็มาดิครับเอ้ยเอ้ยอย่าอย่าหยุดยี่สู้สู้ เอ้ย นี่เป็นไงเราอุ้ยอุ้ยลุกลุกได้ด้วยลุกสู้เหรอสู้เหรอ ลุกมาดิลุกมาลุกมาเอ้ยเอ้ยเจอหน่อยเจอพี่หน่อยน้องเจอพี่หน่อยน้อง เป็นไงเป็นไงโอ้โหดูท่าลุกดูท่าลุกโอ้ยโอ้ยเราโดนเราโดนโชเอ้ยนี่เอ้ย เอ้ยอย่ามาหาเรื่องพี่น้องอย่าพี่บอกแล้วอย่ายุ่งอย่ามายุ่งอย่ามายุ่งกับพี่นี่ต่อยยายเอ้ยโอ้โหสู้อ่ะสู้สู้สู้ เอ้ยยังหรอกยังยังต่อยโดนป่ะไปเนี่ยฮะต่อยโดนสู้เขาได้ไหมเนี่ยทิปเรียบร้อย เป็นไงล่ะไอ้น้อง โอ้โหดาวขึ้นหัวเลยเป็นไงเล่าเป็นไงเล่า นี่สกายคิกโอ้โห อือหือสาวปื้ม ว้าวนายสุดยอดไปเลย เอ้ยนี่เรียบร้อยนอกจากชนะแล้วก็ยังได้ใจสาวอีกต่างหาก ไม่ทำอะไรเลยจริงนะตัวเรารู้สึกแบบว่าหล่อเลยครับ <laughs> เออโอเคเรามาไปกันที่เลเวลถัดไปกันบ้างดีกว่า จะได้ทำอะไรอีกนะ อู้ต้นซากุระสวยเชียวโอ้นั่นมัน ขอบคุณสำหรับเมื่อวานนะ โอ้ไม่มีปัญหาเลยครับ เอาแล้ว เราโดนไอ้เจ้า ไอ้เจ้าเด็กน้อยเมื่อวาน <laughs> ไอ้เจ้า ไอ้เจ้าเด็กน้อยที่แพ้เราเมื่อวานมาท้า ได้เลย เรารับคำท้าดิ ดูเหมือนว่าจะต้องแข่งบอลกันสินะ ได้เลยอ๋อ ได้เลยครับ นี่โอ้นี่แถบแถบ ฮึบ ต้องให้บอลอยู่อยู่สุดแถบเลยใช่ไหม ไป เข้าปะเอ้ย จิบจอย ฮึบ เอ้ย ลูกสอง ไป อ่ะ ลูกสาม โอ้ไม่ เราแบบอยากได้แบบสุด สุดเลยอะ สุดหลอดเลยอะ ปั๊บ อุ้ย ได้ด้วย ไปเลยพนม นี่ แรงดีไม่มีตก แรงดีไม่มีตก ลูกสามแล้ว ลูก อ้าว ลูกสี่ เอ้ย ลงไหมเนี่ย อุ้ย ไม่ลง อุ้ย ฮึบ นี่ ลูกนี้ต้องลงแล้ว ลูกนี้ต้องลงแล้วบอกเลยค่ะ เรียบร้อย เฮ้ย อย่า ไป แรงดี ลูกสุดท้าย สวยๆ นี่ แต้มสวย เรียบร้อย Level complete <laughs> อ่ะ เราไปกันที่ เลเวลต่อไปกันเลยดีกว่า โอ้ โรงเรียนของเราหิมะตกอย่างนั้นเหรอเนี่ย นี่ โอ้ ใครน่ะ เฮ้ย ไอ้เจ้านั่นอีกแล้ว อะไร จะมาหาเรื่องฉันเหรอฮะ เอา เขามาท้าเราแข่งทำเบอร์เกอร์เนี่ย cook เบอร์เกอร์ เอาเลย บอกเลยว่านอกจากจะหน้าตาดี อ่า แล้วก็ เขาเรียกว่าอะไรอ่ะ มีพละกำลังที่ดี แล้วก็กีฬาเด่น แถมยังทำอาหารเป็นอีกต่างหาก โห นี่มันครบสูตรหนุ่มในฝันเลย <laughs> โอเค ไหนดูซิ มาทำ ทำเบอร์เกอร์ทำยังไง อันนี้คือ อันนี้คือกระทะใช่ไหม แล้วนั่นก็คือ อ่า เนื้อ เนื้อที่จะเอามาทำเบอร์เกอร์ นี่ สุกยัง อ้าว รอ รอโหลด รอโหลด <laughs> เรียบร้อย อ่ะ เนื้อสุกแล้ว ไป เนื้อไปไหน เนื้อ เนื้อ อ่า เอามาใส่จาน แล้วก็ใส่ผักนะคะ แล้วก็ใส่มะเขือเทศ เสร็จแล้วก็เอาขนมปังปิดด้านบน โอ้โห เรียบร้อย ได้เบอร์เกอร์แสนอร่อย เรียบร้อยแล้ว เป็นไงล่ะ อร่อย หล่อก็หล่อ กีฬาก็ดี ทำอาหารเป็นอีกต่างหาก ไม่ธรรมดาเลยว่ะ ตัวเรา ไปฮะ โอเค ต่อไปดูเหมือนว่าเราจะต้องเข้าไปจอยกับชมรมคาราเต้ใช่ไหม เราจะไปเรียนคาราเต้อย่างนั้นเหรอ โอ้ ได้เลย นี่คือปุ่ม นี่คือปุ่มท่าคาราเต้ใช่ไหม แล้วก็นี่ก็คือเป็น นี่ก็คือเป็นระดับความยากเหรอ โอ้ ได้เลย เอาละพ่อหนุ่ม เราไปเข้าชมรมคาราเต้กันเถอะ ไอ้หนุ่มน้อย เดิน เดิน เดินเร็ว เดิน เดินเร็วกว่านี้ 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 วันนี้จะถึงไหมเนี่ย ห้องคาราเต้อยู่ไหน ตรงนั้นหรือเปล่านะ นี่ เดินเร็ว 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 นี่คือเดินเร็วที่สุดในชีวิตเขาแล้วนะ <laughs> ดูหน้าดิ โอ๊ย เออ เดินเร็ว เดินเร็ว เออ เดินเร็ว เดินเร็ว ถึงยังเนี่ย นี่ปะ นี่แน่ๆเลย นั่นไง เจอแล้ว นี่ เจอห้องคาราเต้แล้ว เข้าไปเลย เข้าไปเลยพนมเอ้ย โอ้ เดี๋ยวนะ ทำไมมีแต่มนุษย์ผมทอง
สวัสดี เป็นไงบ้าง
โอ้ เออสวัสดีฮะ ผม ผมสบายดี แล้วก็ผมมาที่นี่เพื่ออยากจะ เอ่อ ร่วมกับชมรมคาราเต้นะครับ ผมอยากจะเข้าชมรมคาราเต้นะครับ
โอเคได้เลย อ่า อันดับแรกนะ นายควรจะรู้ว่าเราเนี่ยจะต้องมีขั้นตอนที่แบบว่าค่อนข้าง จะต้องปฏิบัติตามอย่างระมัดระวังนะนาย
โอ้ นี่คือเขาจะเริ่มสอนท่าเราแล้วนะ นี่ กดตุ่มเลยฮะ กดตุ่ม ปั๊บ เอานี่คือท่าสวัสดี อันดับแรกเราต้องทักทายกันก่อน เสร็จแล้วก็ต่อไปอะไรท่าปล่อยพลังขึ้นเต่าหรือเปล่าคะเนี่ย นี่หรอ ฮึบ ไป ปล่อยพลังขึ้นเต่า แล้วก็หน้าชกชกท่าเป็นท่าออกออกท่าชก นี่ เออ เออ ดูท่าคาราเต้ของไม่ธรรมดานะ โอ้โห แล้วก็ fly kick เลยเหรอ โอเค กระโดดเตะ บินเลย บินเตะป๊าบเดียมไปเลยฮะ ไอ้หนุ่ม เรียบร้อย อันดับแรกเราได้เรียนท่าพื้นฐานของคาราเต้เรียบร้อยแล้วนะ ต่อไปกันเลยดีกว่า โอ้ ณ วันหนึ่ง นี่ ที่สนาม สนามบอล โอ้โห มีลูกกระจอกมาสองคน นั่งเหมือนกันเดี้ยเลย เอาแล้ว ไอ้เจ้านั่น ไอ้เจ้าเด็กคนนั้นมันมาท้าเรา ไอ้เจ้านั่นเขามาท้าเราเตะบอลแหละ ได้เลย เราและลูกกระจอกฝาแฝดทั้งสองคนจะจัดการนายเอง โอเค นี่เราต้องกะลูกศรให้ถูก ไม่ให้โดนไอ้เจ้านั่น นี่ จังหวะนี้แหละ เข้าโกไปแล้วครับ นี่ เอาอีก เอาอีก ไป เข้าโก อ้าว โดนเสาไม่เข้าอ่ะ เอาใหม่นะ เอาใหม่ เอาใหม่
ปั๊บโดนไหมเอ้ยโอ้โหไปไหนเนี่ยเอาใหม่นะฮึบนี่สวยสวยไปกลางประตูไปเลยเยี่ยมยังได้อยู่เราพลาดมาสองลูกแล้วเราจะไม่มีวันพลาดอีกไปเข้าต้องเข้าต้องเข้าเท่านั้นต้องเข้าเท่านั้นไปอุ้ยไปไหนนะเราเราเดี๋ยวนะเดี๋ยวนะเออเราห้ามห้ามห้ามมีดเกินแล้วนะมีดได้อีกครั้งเดียวห้ามห้ามแล้วลูกสุดท้ายลูกสุดท้ายโอ๊ยไปไหนเออเอาใหม่เอาใหม่นี่เอาใหม่นะรอบเนี้ยไม่แพ้แน่บอกเลยไอ้หนุ่มนี่หนึ่งลูกเราเราต้องชูทั้งหมดเจ็ดลูกใช่ไหมสองลูกเรียบร้อยสองลูกผ่านไปสามลูกเข้ากลางประตูไปแล้วครับลูกที่สี่ปับอุ้ยโดนอุ้ยเตะโดนไอ้เจ้านั่นเลยไม่เป็นไรไอ้เจ้านั่นเจ็บ <laughs> นี่โดนหน้าโดนไม่ได้แล้วไม่ได้แล้วเราต้องเราต้องตั้งใจกว่านี้ปั๊บนี่กลางประตูกลางประตูเป็นไงเล่าเป็นไงเล่าอีกลูกสวยอีกสองลูกนะฮะอีกสองลูกนะคะทุกคนไปลูกสุดท้ายลูกสุดท้ายแล้วให้รู้สึกบ้างว่าใครเป็นใครนี่พี่ฟ้าจากช่อง REGAL.B เลยนะไปอ้าวโอ้ชนะแล้วชนะแล้วค่ะเอาล่ะนี่นะเราก็ชนะไปถึงเลเวลที่ที่สิบหกแล้วอู้นี่เราชนะมาถึงเลเวลที่สิบหกแล้วนะอ่าโอเคสำหรับเกม Anime High School Boy Life นี่ก็ถือว่าใช้ได้นะเขามีเรื่องราวมีอะไรให้เราทำมี quest ดีมากเลยอ่ะสนุกมากเลยอ๋อเราภาพก็ไม่ได้แย่นะภาพก็ลดอยู่นะโอเคอ่าสำหรับ Anime High School Boy Life <laughs> เริ่มพูดชื่อไม่ถูกกับชื่อยาว <laughs> ก็ไว้ตรงนี้ก่อนละกันเนาะพักไว้ตรงนี้ก่อนไว้เจอกันใหม่คลิปหน้าเด้อบ๊ายบายค่ะ